เพิ่งกินข้าวไปตอนบ่ายสามเองไหมคะ สวัสดีค่ะ เยวเยวเยวกล้องใสหน้าใสมาก
กินก๋วยเตี๋ยวมันไม่อิ่มหรอลูก
โอ้หนูกินหมดถ้วยเลยนะ
พอกินหมดถ้วยอยู่แป้งอยู่ป้านเข้าอ่ะ
หนูกินหมดถ้วยเลย <laughs> มากินข้าวกันจ้า สวัสดี สวัสดี กินข้าวกันหรือยังยามเย็นยามค่ำคืนวันนี้ไม่ค่อยอากาศไม่ค่อยหนาวนะคะ ที่ไหนอากาศเป็นอย่างไรบ้าง หนาวไหมเอ่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาชวนกินข้าวมาไหม ไข่เจียวอร่อยอร่อย อืม อร่อยจริง ไข่เจียวเป็นอาหารพื้นบ้าน กินได้ทุกที่ทุกสถานการณ์ <laughs> อืม หน้าเฟซบุ๊กส่วนมากก็มันโดนปิดกั้นนะ ไม่รู้ทำไม แต่ไม่รู้ว่าเขาให้แชร์ยังไงก็ไม่รู้ <laughs> คัดลอกลิงก์ไม่รู้คัดลอกไง สวัสดีนะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า คุยไปกินไป กินข้าวกับเราไหม ใครเข้ามาแล้วทักทายคอมเมนต์มาให้หน่อยเปิดการมองเห็นให้หน่อยนะ เพราะว่าช่วงนี้รู้สึกว่าเฟซบุ๊กมีการปิดกั้นใช่ป่ะเราก็เลยไม่รู้ว่า มีใครเห็นเราหรือเปล่าหรืออย่างไร ชวนกินข้าวค่ะกินข้าวกันหรือยัง
มากินหาเปิ้ลกันนะพี่
เราได้สั่งกุ้งจ่อมไป กุ้งจ่อมจะมาพรุ่งนี้แล้ว นึกว่าจะได้กินวันนี้ <laughs> เขามาส่งยะท่าตอนแล้วเขาบอกไม่วิ่งมาตรงนี้ ไม่รู้ว่าทำไม <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็จะวิ่งมาให้เรา ไข่เจียว สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้ะ น่าจะไลฟ์สดกันอยู่ ตอนนี้ น่าจะไลฟ์สดกันอยู่ใช่ไหม นะขอ
แค่แฟน
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ใครเข้ามาแล้ว คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะ ทักทายกันได้นะคะ คุยกันได้จ้า
ลุงเจ๊เจ๊ให้พ่อไปเอาข้าว
อืม
ไปเอาข้าวใหม่มาเอาข้าวเก่าเนี่ยมาไว้ใน ที่ขดายมันไม่บอก
อ่ะ
แล้วเอาข้าวใหม่มัน โยนให้ไก่หม้อมันลงมาพอดี ไอ้หา
<laughs>
คุณยังไม่ได้แดก เดี๋ยวเมื่อเอาให้ไก่หมด
เจอแล้ว
กูบอกมือที่หนึ่งมือเอาที่หนึ่ง
สรุปแล้วเข้าใหม่เข้ามาใช่ไหม
เออ
มีหม้อเยอะก็อย่างนั้นแหละ
เออ มึงบอกให้กู
นะกินข้าวกันค่ะ
มันไม่ใช่ ลูกพ่อก็บอกให้มึงให้กูล้างหม้อให้มึงอย่างดี มึงใช้หม้อนี้แหละ กูก็ใส่หม้อนี้แหละ ปีมามาหุงข้าวคนเดียวมันแล้วเจ้าเนี่ย ว่า แล้วเจ้าหานะมึงบอกหามีในเตาไฟเตาไฟโลก มันได้ยินอย่างนั้นแล้ว
มาค่ะ มากินข้าวกันกินข้าวกันหรือยัง
ไปเนี่ย
กินข้าวกันหรือยังคะผักสดผักสด อ่า วันนี้เรามาหัวข้ออะไรดีเหมือนเดิมค่ะ คิดให้น้อยสนุกให้มาก เห็นไหมกินอิ่มนอนหลับสบาย
มามาถือข้าวแล้วนะ ตีหม้ออยู่มันโยนทิ้งหมดเลยเมื่อกี้ ไอ้ห่ามันก็เลยหุงข้าวใหม่
ไปบันดุกูไป บันดุกู
กะลำ
สบาโดคุ
อะไรนะ
สบาโดคุ
บันคุเขาเรียกกะลำนะ
กินข้าวอ่ะกินข้าวกินข้าวกันยังเอ่ย
จะพูดคุยเขารู้แล้วนะ
แล้วคุณจะมาคุณจะมาพิงฉันทำไมเนี่ย
ทำไม นาก็พิมพ์ไม่ได้
มันไม่ได้พิงไม่ได้คุณพิงจนฉันจะตกเก้าอี้อยู่แล้วเนี่ยคุณดูก่อนฉันนั่งยังไงเนี่ย มันขยับไม่ได้ไง <laughs> นั่งบี ธรรมดาสามีชอบหยอก สามีเด็กชอบหยอกเมียแก่ <laughs> อยากให้เมียแก่หัวใจวายเร็วๆ <laughs> สวัสดีสวีดัตหน้าหน้าหน้าเฟซเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้มันถูกปิดกั้นอะมองไม่ค่อยเห็น หน้าเฟซมันกั้น
มองไกลแล้วแบบจะมองใกล้ๆไง
<laughs> ไอ้ดีไอ้ดี มึงเนี่ยลีลาเยอะว่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้ ภาคเหนืออากาศไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่วันนี้
ต้องมองเงี้ยมา
ที่ไหนอากาศเย็นบ้างปะอากาศเย็นหรืออากาศร้อนไหมคะ ทักทายกันได้นะ กินข้าวกันหรือยังเนี่ย ให้เห็นให้เห็นให้ดูเลยแล้วกินข้าวอ่ะสามเวลานะ
อาทิตย์หน้านี้ กูจะมาอยู่นะลูกเนาะ
อือฮึ
อาทิตย์หน้านะ ดูเขาเมื่อคืน
อืม เราจะบอกวิธีกับการที่ว่า ถึงเราจะกินข้าวสามเวลา แต่ทำไมเราถึงไม่อ้วน เพราะว่าเราที่เรากินอะไรอ่ะเราเลือกที่จะกินนะคะถ้าอะไรที่เรากินของที่มันไม่อ้วนมันก็ไม่ทำให้เราอ้วนต่อให้เรากินมากแค่ไหนนะเออ เรากินกับข้าวแบบว่าข้าวเราก็ข้าวมันเป็นคาร์โบไฮเดรตใช่ปะมันเป็นน้ำมันเป็นแป้งเป็นน้ำตาล บางคนอาจจะต้องอดข้าวเพื่อต้องการลดน้ำหนักแต่ขอบอกได้เลยว่าการอดข้าวมื้อเย็นนะคะ <coughs> มีคนคิดถึง <coughs> สงสัยมีคนคิดถึงแน่เลย อ่าการอดข้าวมื้อเย็นนะคะ ถ้าถามว่าเป็นมื้อที่ดีไหม
นอนซื้ออุปกรณ์นะ
มันไม่มีผลข้างเคียงอดได้แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่คุณผอมลงและต่อไปคุณตะบะแตกคุณจะกลับมาอ้วนและโยโย่มากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราไม่แนะนำให้อดนะ กินได้แต่กินให้แบบว่าให้มันน้อยกว่ามื้ออื่นน่ะอ่ากินให้มันน้อยกว่ามื้ออื่นไม่ต้องกินกะละมังนะคะ บอกได้เลยว่าคนที่ต้องการลดน้ำหนักนะต่อให้คุณกินยาลดน้ำหนักหรือกินอาหารเสริมที่มีอ่ามีอาหารเสริมลดน้ำหนักคุมอาหารแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้จักควบคุมอาหารหรือคุณไม่มีการออกกำลังกาย คุณก็จะกลับมาอ้วนเหมือนเดิมเมื่อที่คุณหยุดกินตัวนั้นแล้วนะคะไม่ว่าคุณจะกินอะไรแล้วแต่เพราะฉะนั้นนะคะบอกได้เลยว่าคุณจะลดความอ้วนได้หรือว่าคุณลดความอ้วนไม่ได้มันขึ้นอยู่กับตัวคุณกับการที่ว่าคุณเลือกสรรอาหารสรรหาของกินนะคะอย่างเราเรากินกาแฟวีซัเซตเนี่ย วีซัเซตเนี่ยนะคะวีคอฟฟี่ของเราในบริษัทวีซัเซตเนี่ยวีเบาเสียงไม่ดี นะคะเป็นตัวที่กินแล้วไม่อ้วนเพราะว่าที่เราเลือกกินกาแฟของวีสเตเพราะว่ามันไร้ไขมันไร้น้ำตาลแล้วเราก็เป็นคนที่ชอบกินกาแฟอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเรากินของอะไรแล้วแต่เราเสียเงินทั้งทีเราต้องกินของที่มีคุณค่ากับตัวเองว่าถูกกับ
เรียกเราขอเรียกปลาสบาย ที่พอแหละ นี่ ที่หนูแค่นี้แหละ
สุขภาพร่างกายเราไหมกินแล้วลดความอ้วนก็จริงแต่ว่า
ขอไป นี่นาเปรจะค่อยนะ
สุขภาพของเราได้หรือเปล่าดูแลสุขภาพเราด้วยหรือเปล่านะคะไม่ใช่ว่ากินแบบกินแค่ว่าต้องการลดน้ำหนักเงี้ยต้องการลดน้ำหนักลดงานลดความอ้วนแต่ว่ากินแต่อาหารเสริมที่
เกิด สูญญาณดอนเนาะ
โอ้ โหไฟ นะ
สูญญาณดาวเรีย
ถ้าเราแบบกินแต่อาหารเสริมที่เขาบอกว่ากินแล้วตัวเนี้ยกล่องหนึ่งมีสิบซองกินแล้วลดสามสามโลสี่โลห้าโลนะคะถามว่าลดไหม คุณกินแต่ตัวนั้นน่ะตัวเดียวข้าวไม่แตะเลยอะ ยังไงก็ลด บอกได้เลยถึงคุณไม่กินอาหารเสริมแต่คุณไม่กินข้าวคุณนั่งกินน้ำเปล่าอย่างเดียวคุณก็ลดสี่ห้าโลนะแต่ผลลัพธ์ออกมายังไงสุขภาพแย่นะคะสุขภาพแย่ และที่สำคัญที่สุด ถ้าในร่างกายเราไม่มีวิตามินเลยไม่มีแคลเซียมเลยไม่มีอาหารครบห้าหมู่เลยนะคะร่างกายคุณจะเป็นยังไงทรุดโทรมและอ่อนล้าอ่อนเพลียนะคะเพราะฉะนั้นการลดน้ำหนักที่ถูกต้องนะคือการอยู่ในปริมาณที่เรากินและสรรหาของที่เรากินนะคะอย่างตานี่อย่างแต่ละคนน่ะคือสุขภาพอ่ะมันจะไม่เหมือนกันรูปร่างก็จะไม่เหมือนกันบางคนอาจจะทำวิธีเดียวกันแต่ว่าอาจจะได้ผลช้ากว่าหรือได้ผลเร็วกว่าแต่บางคนอาจจะได้อาจจะทำแบบ ทำวิธีต่างกันแต่กลับเห็นผลชัดกว่าคือทุกอย่างต้องเป็นเวลาต้องใช้เวลานะคะอย่างอาจจะไม่ต้องไปยกตัวอย่างอะไรใครดูอย่างตาเลยละกันนะคะตาเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนะเมื่อก่อนเนี่ยออกกำลังกายจะชอบจะเป็นคนชอบวิ่งแต่คนที่วิ่งเขาห้ามอดข้าวนะบอกได้เลยคนที่วิ่งเนี่ยคนที่อยู่สายออกกำลังกายจะรู้ดีเลยว่าไม่มีการอดอาหารนะคะเพียงแต่กะกินเวลาเกี่ยกะกินในตัวส่วนที่ไม่ทำให้เราอ้วน งดเว้นยกเว้นอะไรเขาจะงดเรื่องเกี่ยวกับแป้งแป้งกินได้แต่กินในปริมาณที่พอเหมาะนะคะคือควบคุมอาหารทุกอย่างนะคะแป้งน้ำตาลไขมันไขมันเนี่ยเขาจะแทบไม่แตะเลยแต่ตอนที่ว่าตาเป็นนักวิ่งเป็นนักวิ่งอยู่ในทีมกีฬาเนี่ยเขากินทุกอย่างนะ กินทุกอย่างนะคะแต่ของมันเขาจะกินในปริมาณที่น้อยที่สุดนะคะน่าพวกกาแฟกาแฟอะไรเงี้ยเขาก็จะเลือกกินตัวที่เป็น อ่ากาแฟดำหรือตัวที่ช่วยเลยเรื่องเกี่ยวกับ สุขภาพอย่างตาตาจะเป็นคนที่ชอบชอบเน้นในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพเพราะว่าเราเป็นผู้หญิงเนาะแล้วก็แถมมีลูกแล้วก็ทำหมันมาแล้วด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเราอายุมากขึ้นนะเราเมื่อเราอายุมากขึ้นฮอร์โมนในร่างกายของเราจะเปลี่ยนแปลงนะคะทุกคนเลยทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายแล้วแต่ร่างกายของคนเราจะมีการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องกินก็คือคอลลาเจน คอลลาเจนและตัวที่เสริมสร้างกระดูกนะคะคอลลาเจนจะเป็นตัวส่วนเสริมสร้างกระดูกให้กับเรา เสริมสร้างกระดูก <coughs> แล้วก็แคลเซียมเรื่องเกี่ยวกับผิวผิวพรรณใต้ผิวหนังเรานะคะไม่ว่าจะใบหน้าหรือขอบตาหรือว่าริ้วรอยหรือว่ากระดูกตามข้อนิ้วข้อเข่าของเราต้องการคอลลาเจนทั้งหมดและสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเลือดลมและฮอร์โมน <coughs> นะคะเลือดลมและฮอร์โมนเป็นสิ่งสำคัญด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นนะคะบอกได้เลยว่า เราก็เป็นคนกาแฟใช่ไหม <coughs> คุณขอน้ำหน่อยดิ <coughs> น้ำมันก็ได้เนี่ยน้ำตลอด <coughs> นะคะบอกได้เลยว่า ตาเป็นคนที่ คอกาแฟเพราะฉะนั้นตอนเช้าก็ต้องกินกาแฟและตาเป็นคนที่มีไขมันในเลือดนะคะเป็นความดันต่ำแล้วเป็นไขมันในเลือดด้วยเพราะฉะนั้นถ้ากินกาแฟทั่วไปมันจะ กาแฟทั่วไปเนี่ยมันจะมีไขมันนมเยอะมากซึ่งเวลากินแล้วมันจะเป็นไขมันขึ้นหัวแล้วมันทำให้เราเป็นไมเกรน เพราะฉะนั้นต้องเลือกกินตัวที่มีเกี่ยวกับอ่าวิตามินให้กับเราซึ่งตาก็มาเจอกับ V Coffee ไอ V V Coffee นะ V Coffee ของบริษัท V Success เนี่ยนะคะบอกได้เลยว่า สุดปังสุดแล้ว เพราะอะไรเขาเป็นกาแฟโสมไร้ไขมันไร้น้ำตาลที่สำคัญ
วันนี้เรา จะมากีไข่ลูกให้ดูนะจ๊ะ
<laughs> กินไข่ลูก <laughs> อ่ะไม่กินแล้วเหรอ ฮะ
ไม่เกี่ยว
กินข้าวอิ่มแล้วเหรอ
มาต้มขายให้หน่อยลูก
อันนี้เอานะ
ดีมาต้มขาย
ฮะแล้วฉันกินนะ <laughs> เห็นไหมเนี่ยตากินข้าวสามเวลานะแต่ไม่มีวันไหนเลยที่ว่าไม่กินข้าวสามเวลานะ เพราะอะไร เรามีครอบครัว <laughs> นะคะแล้วบอกได้เลยว่าบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยกินกาแฟตัวนี้กลัวอ้วน ไข่ลูก <laughs> กินไข่ลูก ไข่ชนด้วยนะ อ่ะ
อืม
น้ำย้อยค่ะ
น่ากินมากเลยสักครู่
<laughs> นะคะบอกได้เลยว่า เรากาแฟที่ตากินเนี่ยของบริษัทวีซักเซสเนี่ยนะคะ บอกได้เลยว่า ทำไมตาถึงชอบกิน ตาเป็นไขมันในเลือด และเป็นความดันต่ำ คนที่เป็นความดันความดันต่ำเนี่ยนะ ไม่สามารถที่กินอะไรกับคนอื่น ที่เขากินกันและได้ผลชัดเจนตาเคยกินอาหารเสริม
ดูเลยทุกคนน่ากินมากเลย
<laughs> ตาเคยกินอาหารเสริมของ <laughs> ไข่ลูก
ไข่ลูก
ควันขึ้นขโมงชงฉุย <laughs> นะ
อืม
บอกได้เลยว่าเคยกินอาหารเสริมอยู่ยี่ห้อหนึ่งเป็นยี่ห้อดังนะคะ แล้วเราต้องการลดน้ำหนักก็บอกว่าความดันเบาหวานกินได้หมดเลยนะ เราก็เป็นความดันต่ำแล้วก็เป็นไขมันในเลือดนะคะลากินเข้าไปแล้วทีนี้ถามว่าน้ำหนักลงไหมลง แต่หน้าโทรมมากขอบตาดำเมี่ยมเลย <laughs> นะคะ ฝ้าก็ขึ้นและที่สำคัญที่สุดสุขภาพเราแย่ลงด้วยนะคะ สุขภาพเราแย่ลงเวียนหัวทุกวันเปลี่ยนปวดหัวทุกวันนะคะ
มันไม่มีใครเข้ามา
บอกได้เลยว่าตั้งแต่กินมาขนาดลากสามสิบเนี่ยคนความดันต่ำยังกินไม่ได้เลยนะคะ ถึงได้บอกว่าสุขภาพของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนอาจคนมาคู่กัน คนนี้กินถูกแต่อีกคนหนึ่งกินไม่ถูกจริงปะอ่า เพราะฉะนั้นนะคะ เราต้องเลือกกินของที่เรากินแล้วถูกกับเรา และที่สำคัญที่สุดนะ ที่สำคัญที่สุดเลย เราจะกินแค่ครั้งเดียวแล้วอันนี้ไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดไม่มีผลแบบเยอะแยะมากมายนะคะ เราต้องกินอย่างต่อเนื่อง สักประมาณสองวันสามวัน อ่า สักประมาณสองวันสามวัน
ไข่ลูก
เราถึงจะรู้ อุ้ยน้ำมันย้อย <laughs> เขานึกว่าปอกแล้วนะคะ นั่นแหละบอกได้เลยว่ามันจะเป็นอะไรที่เราถึงจะเห็นผลชัดเจนนะ
ควันขโมยเลย
อ่า เราถึงจะเห็นผลชัดเจนว่ามันมันมีปัญหากับเราหรือเปล่าหรือว่ายังไง เพราะฉะนั้นนะคะ ตั้งแต่ตามมาเจอกับวีซักเซสเนี่ยบอกได้เลยว่า หนึ่งน้ำหนักไม่ขึ้น แถมทำให้เรา ลดน้ำหนักได้อย่างถาวรด้วย โดยที่ไม่หิวไม่โหย เออ นะ ไม่ต้องอดข้าว
ดูสิทุกคนน่ากินมากเลยไข่ลูก เราจะมากินให้ดู
สาธิตการกินไข่ลูก <laughs> ปอกเปลือกแล้วใส่ปาก เคี้ยวกลืน <laughs> นะ บอกได้เลยว่าการ
อืม อร่อยมากเลยทุกคนมันกรุบกรุบ อย่างเงี้ย
ดังดังกรุบกรุบ กรุบกรุบแล้วจบแจ๊บ
อืม
นะคะ การที่ว่าเราได้กินกาแฟวีคอฟฟี่แล้วนะคะ
ดูดูดู
บอกได้เลยมีวิตามิน
อืม
มีทั้งวิตามิน บี หก บี สิบสอง นะคะ มีทั้งวิตามิน บี หก บี สิบสอง ช่วยในเรื่องเกี่ยวกับตะคริวตอนดึกด้วยนะ เร็วนิ้วล็อกนิ้วชานะคะ เนี่ย เขาคนเนี้ย เป็นคนที่ชอบนอนปวดขาปวดหลังมาบ่นให้ฟังแล้วให้ขึ้นไปเหยียบทุกวัน ซึ่งเราเหยียบเขาแล้วเราก็ปวดขาเราเองด้วยนะ <laughs> นะคะ ทุกวันนี้นะไม่บ่นละ เพราะอะไรเขาเกเขาบอกได้เลยว่าเช้ามาเขาก็ปี้กระเป๋ามา เพราะว่าเขาได้กินกาแฟวีกาแฟของเรานะ เออ อืม อร่อย อืม แล้วอีกอย่างที่เราอยากจะบอก วีกาแฟของเราอ่ะมีส่วนผสมของเป็นสมถังเช่านะคะ ถังเช่ามาจากทิเบตผสมให้เราถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ มีมะรุมนะคะแล้วก็โกจิเบอร์รี่ซึ่งเป็นวิตามินซีสูงสกัดจากถั่วถั่วเหลืองเพื่อทดแทนครีมเทียมนะคะซูคราโรสทดแทนความหวานของน้ำตาลเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวเลยว่าคนที่อ่าเป็นเบาหวานไทรอยด์ไมเกรนจะกินไม่ได้ทุกคนกินได้หมดทุกเพศทุกวัยด้วยคนแม่ให้นมบุตรก็สามารถกินได้นะคะตัวนี้มันไม่มีตัวอะไรที่ทำให้อ้วนมันมีแต่ตัวสมุนไพรและเป็นสมุนไพรที่สมุนไพรร้อนถึงยี่สิบสามชนิดใน ยี่สิบสามชนิดที่เขาผสมให้เราเลยทีเดียวนะคะ บอกได้เลยว่าตัวนี้นะเราจะได้ทั้งกระดูกที่ดีผิวพรรณที่ดีหน้าตาไร้สิวไร้ฝ้าไร้กระเพาะไร้เลือดลมและฮอร์โมนเราดีขึ้น
ดูดูทุกคนน้องยังมีขนอยู่เลย
เล็บก็เปราะไอเล็บที่ไม่เร็ว เล็บใครที่เล็บเปราะนะคะผมร่วงหัวล้านนะคะ
เดี๋ยวจะกินให้ดูนะทุกคน
เราจะสาธิตในการกินนะ
อร่อยมาก
กินแบบกวนมากเลย นะอ่ะบอกได้เลยว่า
แสบอีหลี ดู
การการ การการกินวีคอฟฟี่ของเรานะคะสำหรับคนที่เป็นคอกาแฟยิ่งกินยิ่งได้ได้ทั้งสุขภาพนะคะได้ทั้งสุขภาพได้ทั้งอ่ามีรายได้นะคะไม่ว่าคุณจะขายปลีกหรือคุณจะสั่งกินซ้ำคุณก็สามารถมีรายได้ให้กับตัวเองที่สำคัญที่สุดคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงคืออยู่ที่ตัวเราด้วยนะคะ
อืม
อย่างแรกเลยที่ตาเห็นได้ชัดและชอบมากคืออ่าสุขภาพของเรานะคะไม่ว่าคุณจะกินอะไรหรือทำอะไรแล้วแต่เนี่ยแล้วตาก็กินข้าวสามเวลาเพียงแต่ว่าเรากินในส่วนของอะไรแล้วแต่ที่เรากินแล้วมันไม่มีส่วนผสมที่ทำให้เรากินแล้วอ้วน ไร้ไขมันไร้น้ำตาลไร้ไขมันแคลอรี่ไม่ต้องถึงกับแบบว่าไร้ทุกอย่างเพียงแต่ว่าให้มันลดจากเดิมเป็นน้อยมื้อเย็นนี้เราก็จะกินของที่มันไร้มันหน่อยไร้มันไร้น้ำตาลนะคะเพราะฉะนั้นตอนกลางเช้ากลางวันเราก็กินปกติแต่ว่าเราก็เลือกปริมาณที่กินนะคะมาเราไม่ได้กินเป็นไหเป็นโอ่งอย่างทุกทีถ้าเกิดว่าคุณอ่าคุณต้องการลดน้ำหนัก โดยที่คุณ กินอาหารเสริมแต่การกินของคุณยังไปกินข้าวขาหมูวันละสองจานมื้อละสองจานนู่นนี่นั่นคุณยังไงคุณก็อ้วนยังไงคุณก็ไม่ลดนะอ่าแถมสุขภาพแย่ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเราดูแลเราจะลดความอ้วนยังไงให้ได้สุขภาพดีนอกจากการออกกำลังกายนะคะ
แขกก็มา
ออกกำลังกายก็ถา ออกกำลังกายก็สามารถทำให้เราสุขภาพร่างกายแข็งแรงได้แต่ว่าคนทุกคนก็ไม่ได้ว่าจะมานะจะมีเวลาออกกำลังกายทุกคนจริงปะอ่าคนที่จะเข้าฟิตเนสหรือว่ามีเวลาไปวิ่งนะก็คือคนนั้นน่ะต้องมีเวลาแล้วว่างแล้วแต่ส่วนใหญ่แล้วพ่อบ้านแม่บ้านเลิกงานหรือว่าไงก็ต้องไปเป็นพ่อบ้านแม่บ้าน เหมือนเดิมนะคะ ซึ่งจะหาเวลาออกกำลังกายยากมาก เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำให้มากที่สุดคือเรื่องอาหารการกินด้วย เดี๋ยวนี้มันมีแต่แบบจบจบในหนึ่งเดียวอยู่แล้ว เราไม่ต้องไปซื้ออะไรแบบทีละอย่างว่าคอลลาเจนคูต้าอ่าครีมลดริ้วรอยอะไรพวกนี้นะคะ ทุกอย่างถ้าเราจะดูแลภายนอกภายนอกเราใช้ครีมอะไรก็ได้นะคะ ใช้อะไรก็ได้ที่มันเหมาะกับเรา เราสามารถใช้ได้หมด แต่ว่าถ้าเราหยุดใช้ตัวนั้นแล้วหน้ามันก็จะกลับมาเห่อเหมือนเดิมนะ แต่ถ้าเกิดมันไม่เหมือนกับการที่เราดูแลตั้งแต่ต้นเหตุ ถ้าเราดูแลตัวเองตั้งแต่ต้นเหตุนะคะ เราดูแลตั้งแต่ภายในตั้งแต่ต้นเหตุของเราก็คือระบบภายในของเราตับไตไส้พุงของเราเนี่ย ระบบเลือดระบบไขมันระบบในลำไส้ของเรา ระบบขับถ่ายดีนะคะ ถ้าเราดูแลและใส่ใจกับภายในต้นเหตุของเราตั้งแต่ต้นเนี่ย ข้างนอกจะยังไงก็ได้จริงปะโรคภัยไข้เจ็บมันมาจากไหน มันก็จากภายนอก ภายนอกที่เราสูบเข้าไปข้างใน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องขับจากภายในออกมาข้างนอก ถูกไหมอ่า จริงนะคะ บอกได้เลยว่า อันนี้ไม่ได้พูดให้เชื่อนะ ใครไม่ต้องเชื่อตาก็ได้นะ ตาทำแล้วตาได้ผล <laughs> นะ ใครทำใครก็ได้ผล เออ เนี่ย นี่แหละง่ายๆ เราเพราะนั้นเราดูแลตัวเอง เราต้องดูแลจากภายในนะคะ ภายในสู่ภายนอกนะ ภายนอก ถ้าภายในเราดีแล้วภายนอกอ่ะ มันใช้อะไรก็ได้ที่มันเหมาะกับตัวเราและเราชอบอย่างเงี้ยเราใช้ได้เลยนะคะสำหรับคนที่เป็นโรคภูมิแพ้นะคะ แพ้อาหารทะเล แพ้อะไร แพ้อาหารทะเลหรือว่าภูมิแพ้ต่างๆ แพ้อากาศนะ กาแฟของเราแล้วก็เวคคอลลาเจนเนี่ยควรจะเสริมนะคะ กาแฟโสมแล้วก็ไปแล้วก็ตัวคอลลาเจนนะคะ ถ้าคุณเสริมพวกนี้นะ จะเสริมร่างกายให้กับคุณได้มีอ่าร่างกายที่ดีมากขึ้น เสริมสร้างภูมิต้านทาน เพราะว่าร่างกายของเราต้องเสริมอะไรแคลเซียม แล้วก็วิตามินซีเป็นอย่างมาก เพราะยิ่งอายุมากขึ้นคุณต้องยิ่งดูแลตัวเอง ถ้าคุณไม่รู้จักดูแลตัวเองอ่ะ ไม่มีใครดูแลคุณได้นะ อ่า นี่แหละสิ่งสำคัญพูดเสร็จแล้วกินข้าวก่อน <laughs> เหลืออีกน้อยนึงจะหมดละ <laughs> จะหมดแล้วจ้า วันนี้เรามาค่ำนิดนึง อืม เลิศเรานะ บริหารได้ทุกอย่าง บริหารหัวใจ บริหารร่างกาย บริหารปาก <laughs> อืมหมดแล้ว
ดูเลยทุกคนข้างในมันเป็นอย่างนี้
ไข่ลูกหมดแล้ว
น่ากินมาก
โชว์ไข่ลูก ไข่ลูกที่นี่ไม่ได้ไปซื้อนะคะ ไข่ไก่ตัวเอง ไก่ชน
แต่ได้มันมีแค่สองลูกนะ
เลิศเห็นไหมอืม มีคนหลายคนบอกว่า ตากับแฟนยังไม่อ้วน หุ่นกำลังดีเมื่อก่อนเนี่ยแฟนตาเป็นคนที่ผอมมากผอมจริง แล้วกินกาแฟวีคอฟวีสเซตเนี่ยวีคอฟฟี่ของเราเนี่ย เขาเริ่มแบบว่า ไม่ได้แบบไม่ใช่ว่าอ้วนขึ้นนะ แต่ว่าคนเราอ่ะ คนอ้วนมันจากที่ว่ามีไขมันเยอะๆอ่ะอ่าไขมันนะเยอะๆอ่ะแต่ว่าเรามากินกาแฟวีคอฟฟี่เลยวีคอฟฟี่หรือวีคอฟฟี่เอสของเราเนี่ยมันจะเปลี่ยนให้จากไขมันมาเป็นกล้ามเนื้ออ่าคนที่อ้วนมันก็จะแบบว่าลดลงเพราะว่ามันไม่มีไขมันเราไม่ในกาแฟมันไม่มีไขมันไม่มีน้ำตาลมันไม่มีอะไรทำให้อ้วนไงทุกอย่างมันก็จะลงเองส่วนแฟนเนี่ยกินแล้วแบบว่าเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเขาโตโตขึ้นหรือเปล่าก็เลยจะแบบว่าล่ำขึ้น
ดูสิทุกคน ไข่ลูกอันนี้มันไม่มีตัวนะทุกคนดูมันมีเส้นเลือดเห็นไหม
ไข่ลูก
กำลังมีเส้นเลือด
ไข่ลูก ถ่ายตรงกล้องอืมไข่ลูกค่ะไข่ลูก
น่ากินมากเลยทุกคน
นั่งนั่งกินอยู่คนเดียว ไข่ไข่ไข่ไก่นะคะไข่ไก่ไข่เนี่ย กับไก่ไข่ไก่ชนเนี่ยไซส์มันจะคนละขนาดนะ อืมไข่ไก่ ไข่ไก่ชนน่ะมันจะลูกแค่นี้ แต่ถ้าไข่ไก่ปกติอ่ะมันจะลูกใหญ่ ใช่ป่ะมันจะมีไซส์ไซส์เบอร์สี่เบอร์ห้าเบอร์สามเบอร์สองเบอร์หนึ่งใช่ไหมแต่ไก่ชนอ่ะมันจะมีอยู่ไซส์อย่างเงี้ยเหมือนจะใหญ่กว่าไข่นกกระทาหน่อยนึงอ่ะ แต่ว่าเวลามันเกิดมาแล้วตัวมันใหญ่มากเลยนะ <laughs> มันโตขึ้นเรื่อยๆเนาะเออสายพันธุ์ดีไง
ใช่
อิ่มละ
มีแค่ลูกเดียวนั่นแหละเล็กๆอ่ะ
ใช่ไหมนอกนั้นก็ใหญ่
ร้อยตัวมีแค่ตัวเดียว
อันนี้ทิ้งเลยวันนี้
ทิ้งเลยก็ได้
วันนี้เรามาตอนค่ำเพราะว่าเรามานั่งในครัวเพราะว่าเราไม่ค่อยได้อันนี้เดี๋ยวเราจะเอาโทรศัพท์ให้พ่อเราดูทีวี <laughs> พ่อกำลังติดหนังมากเลยตอนนี้หนังน่าจะมาแล้ว <coughs> อ่ะวันนี้ก็มาแค่นี้แหละ
ดูดิทุกคนเราย่างเสร็จแล้วหอมมากเลยดู
ไม่มีอะไรเข้ามาพักมาทวง ไข่ไข่ <laughs> ไข่ลูกค่ะไข่ลูกอร่อยอร่อยมากก็ชอบมากเลยคนเลี้ยงไก่นะเขาจะรู้นะว่าอันไหนมันมีมีเชื้อไม่มีเชื้อเขาดูเป็นนะเออเขาดูเป็นนะแต่เราอะ
อืม
ไม่ดูไม่เป็นหรอก
อร่อยมากทุกคนดูดิ
อืมกิน
กำลังเป็นตัวอยู่ข้างในอะ
<laughs> เมียก็ขายกาแฟกาแฟพอโฆษณาไข่ <laughs> อ่ะบอกได้เลยนะคะใครอยากสอบถามเรื่องไก่ชนนะคะถามก็ได้เลยเจเล่ใบยะขาเข้าไปดูได้เลย
อร่อยมากเลยทุกคนดู
อืมอ่าเห็นไหมเราเลี้ยงไก่มันก็ดีอย่างนี้แหละค่ะได้กินไข่อืม กินอย่างอร่อยอร่อย
ดูสีเหลืองข้างในมันน่ากินมาก
น่ากินมาก <laughs> มีกี่ลูกเนี่ย
มีสองลูก
มีสองลูก
อืม
กินไปแล้วลูกหนึ่ง
ก็ลูกที่สอง
เป็นคนรักสัตว์ เลี้ยงสัตว์อย่าให้ได้เลี้ยงอะถ้าเลี้ยงอะไรแล้วแต่ พอได้มาตัวหนึ่งเขาจะต้องหาตัวที่สองมา
ดูเราจะกินให้ทุกคนดูนะ
<laughs>
อร่อยมาก
อร่อยมากกินอย่างอร่อยอร่อย <laughs> นะบอกได้เลยว่า เนี่ยเดี๋ยวนี้เห็นไหมหน้าเขาจะมีแต่คนบอกว่าเดี๋ยวนี้หน้าตาเขาดีขึ้นเพราะอะไรได้กาแฟวีคอฟฟี่เพราะว่าวีคอฟฟี่ของเราจะเสริมสร้างสุขภาพข้างในให้กับเรานะคะทำให้ภายในเราดูดีตั้งแต่ภายในสู่ภายนอกเออเห็นไหมล่ะเลิศหรูอลังการงานสร้างอ่ะวันนี้ก็มาแค่นี้แหละค่ะ กินหมดแล้วใช่ไหม
โอเค คลิปนี้เราทำแค่ แค่นี้นะทุกคนเดี๋ยว ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ติดตามกดกระดิ่งด้วยนะทุกคน เดี๋ยวเรามาเจอคลิปหน้าที่ ช่องเจตาพาเพลินเดี๋ยวเรา
เจ๊ตา
จะเอาถาดใหญ่
มาจากไหนมาเจ๊ตา
มาให้
เจ๊ตาผู้เบิกบาน
มาให้ทุกคนดูเดี๋ยวเรามาให้ทุกคนกินนะทุกคนเดี๋ยวเราจะทำมาทำให้ดูนะ
เดี๋ยวเราจะมีของแปลกมาให้กินแต่เราไม่กินนะเราให้เขากิน
ใจดินละลาย
นะคะอ้าววันนี้ไปแล้วค่ะ วันนี้ไปแล้วมาวันละนิดจิตใจแจ่มใส มาวันละหน่อยหัวใจเบิกบานดีกว่าหน้าตึงเครียดอยู่แก่เร็วนะจ๊ะไม่แก่ไม่อยากแก่อารมณ์ดีเข้าไว้จ้า นะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีและขอบคุณมาทุกคนมากๆเลยนะคะที่ทุกคนเข้ามานะเข้ามาหรือว่าเข้ามาย้อนหลังได้นะคะวันนี้ไปแล้วเพราะว่าหนังมาแล้วจ้า นะคะวันนี้นะคะไปก่อนนะคะขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนอนหลับฝันดีและก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย